โอเคครับวันนี้จะ ชวนทุกท่านแลกเปลี่ยนในประเด็น ผมว่าเป็นประเด็นใหญ่ในทางพุทธศาสนาเราเหมือนกันนะครับ เป็นกรณีการบรรลุธรรมจาก ปมชีวิตนะครับ แต่ว่า จริงๆไอ้คำว่าปมชีวิตตรงนี้ก็คือตัวทุกข์นะครับ ในอริยสัจสี่ของเรา แต่ว่าเรามาใส่ให้มันดูเป็นสมัยใหม่หน่อยหนึ่งใช่ไหมเป็นปมชีวิตที่ เกิดจากความ ทุกข์กายทุกข์ใจความไม่สบายใจโสกปริกเทวทุกขโทมนัสนี้ใช่ไหมครับ อันนี้หมายรวมถึงกรณีในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็น กรณีการบรรลุธรรมจากปมปัญหาชีวิตนะครับ ซึ่ง ก่อนที่ผมจะ พูดถึงว่าปมในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีกรณีไหนบ้างเนี่ย เราจะ พูดถึงความทุกข์ที่พระเจ้าทรง มองเห็นก่อนนะครับว่า หลักๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหามาจากอะไร ซึ่ง ปมในทางพุทธศาสนาเนี่ย พระเจ้าทรงบอกว่ามันเกิดจากความยึดมั่น ในตัวตนหรืออัตตานะครับอัตตาสังขารอย่างเงี้ยครับ ที่เรามักจะสวดกันตอนทำวัดเย็นใช่ไหมครับถ้าใครสวดไปก็คือว่า มันจะมี keyword อันหนึ่งที่เหมือนกับ ขมวดทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความทุกข์แล้วก็ปัญหาคือว่าโดยย่อแล้วอุปทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ใช่ไหม อุปทานในเรื่องของ อะไรนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมครับ อุปทานในเรื่องของรูปก็คือหมายความว่าอาจจะยึดติดในความสวยความงาม ว่าเราต้อง มีความ สดใสแบบ วัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ในเวทนาในสัญญาสังขาร ซึ่ง จะบอกว่าความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นในอัตตาตัวตนอย่างนี้ครับ ท้ายที่สุดแล้ว ความเป็นอัตตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันต้องอยู่กับเราตลอดแต่ว่าพระเจ้าทรงค้นพบว่า ทุกสิ่งมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ครับใช่ไหม รูปก็ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ว่า อย่าเพิ่งแก่อย่าเพิ่งอะไรนี่เป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้นที่ โอเคทุกท่านน่าจะทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าเราย้อนมาก่อน สัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นกันนะครับความคิดความรู้สึกเวทนาบางทีมัน มันเกิดขึ้นแล้ว ในแง่ของคำพูดมันดูง่ายนะครับว่า ก็อย่าไปยึดมันสิอย่าไป เขาเรียกว่า <laughs> อย่าไปคิดมันสิอะไรเงี้ยแต่ในทางปฏิบัติจริง มันอาจจะต้องอาศัยการปฏิบัติหรือการบ่มเพาะบางอย่างใช่ไหมครับ ในการเข้าใจธรรมะสภาวะที่พระเจ้าบอกก็คือ อนัตตาใช่ไหม ความไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ประมาณนี้ครับวันนี้จะชวนทุกท่านพูดคุยแลกเปลี่ยนประมาณนี้ครับเรื่องของปมปัญหาชีวิต ซึ่งเอาจริงๆก็คือทุกข์นั่นแหละครับที่เราจะพูดถึงกันนั้น ทีนี้มันมีหลักธรรมหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอทุกท่านนะครับมันมีหลักธรรมที่ชื่อว่าสัลเลขธรรมนะครับ สัลเลขธรรมเนี่ยเป็นการอธิบายไว้ว่าคือการไม่เอาตัวเอง ขออภัยครับการไม่เอาความชั่วของผู้อื่นเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง ให้ตัวเองต้องทำชั่วตามครับ โห keyword นี้มันเห็นไหมครับ การไม่เอาความชั่วของผู้อื่นมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองทำชั่วตามคนคนนั้น ผมว่าหลักธรรมนี้มาประยุกต์ได้กับยุคสมัยปัจจุบันได้ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับในบาง สถานการณ์เราอาจจะตกอยู่กับแวดล้อมที่มันแบบมีแต่คน ไม่อยากว่าเขาไม่ดีเลยไม่โอเคแล้วกันนะครับอยู่กับคนที่แบบ รู้สึกว่าไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วเขาเหมือนกับชักจูงชักนำเราให้แบบไปทำบางอย่างให้กับเข้าร่วมกับเขาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าใน สังเลขธรรมนี่ก็แนะนำไว้นะครับว่า โอเคเราไม่ควรเอาความชั่วของผู้อื่นมาเป็นข้ออ้างนะครับด้วยเหตุที่ว่าอาจจะอยู่ในสังคมนั้นอาจจะ เขาทำกันส่วนใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นสังคมแบบ พวกมากลากไปใช่ไหมเป็นสังคมแบบ ให้ค่านิยมบางอย่างถ้าเราไม่ทำตามเราก็จะดูเหมือนแบบไม่ทันสมัยหรือเป็นคนไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ทำตามกลุ่มไม่ เป็นแกะดำอะไรเงี้ยอันนั้นก็เรื่องของสังคมนะครับ <laughs> แต่ว่าเราควรจะ ลองนำหลักธรรมที่พระเจ้าทรงแนะนำไว้ก็คือว่าโอเค ไม่เอาความเชื่อของคนอื่นมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองต้องทำชั่ว ซึ่งพระสูตรนี้ อยากให้ทุกท่านลองไปค้นดูนะครับเพราะว่าเพื่อกระชับเวลาแล้วก็ มันเป็นหลักธรรมที่เราสามารถสืบค้นได้ครับผมจะไม่พยายามพูดซ้ำๆว่ามันมี อะไรบ้างหนึ่งสองสามนะครับเพื่อที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันในช่วงท้ายนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอันที่อยากจะชวนทุกท่านพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยอยากจะ พูดคุยแลกเปลี่ยนในลักษณะของปรากฏการณ์วิทยานะครับ อาจจะเป็น เชิงปรัชญาที่ผมถนัดหน่อยก็คือว่า ก่อนที่ผมจะยกกรณีศึกษาตัวอย่างในเรื่องของปมชีวิตขึ้นมาเลยครับ วันนี้อยากจะให้รูปแบบมันเป็นลักษณะของ ปรากฏการณ์วิทยา ที่เราจะไม่เอาทฤษฎีเดิม มาพูดคุย หมายความว่าเราจะตัดทฤษฎีที่เราเคยอาจจะรู้มาอ่านมา ทั้งหมดทิ้งไปแต่ว่าเราลองใคร่ครวญดูกลับมาใคร่ครวญ ประสบการณ์หรือปัญหาที่เราเคยมันอยู่ในปมของเราจริงๆอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะ พูดยากเหมือนกันใช่ไหมมันอาจจะแบบ แต่เรื่องที่พูดได้นะครับไม่ต้องแบบโอ้โหเรื่องที่ ออสการ์มาเลยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเรื่องที่เราพอจะแลกเปลี่ยนในชั่วโมงได้เพื่อที่จะเป็นธรรมทานให้กับ ใครก็แล้วแต่ที่เขาอาจจะมา บังเอิญมารับฟังเราแล้วเจอ แนวทางบางอย่าง แล้วเขาเอาไปใช้หรือเขาเอาไป คิดว่ามัน ก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็จะแบบ คุยกันในลักษณะปรากฏการณ์วิทยานะครับเรา จะตัดความเชื่อหรือทฤษฎีเดิมทิ้งไปให้หมดนะครับวันนี้ ซึ่ง แน่นอนครับวันนี้มันมีกรณี ถ้าเราไป สืบค้นข้อมูลในแง่ของประวัติศาสตร์เชิงพุทธศาสนาเราก็จะ พบว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่กล่าวอ้างถึงบุคคลที่มีความทุกข์ในชีวิตใช่ไหมครับ มากมายเลยนะ แต่ว่าวันนี้อาจจะเอาง่ายๆแล้วกันครับพูดคุยกันที่แบบชัดๆก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกรณีศึกษานางปตาจาราเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่แบบ ผมว่าพระนางเจอเรื่องราวในชีวิตที่มันค่อนข้างหนักนะครับแบบ ปัจจุบันนี้ก็จะน่าจะมองว่าเป็นเหมือนแบบ ปัญหามันทำให้ท่านเป็นคนบ้าเป็นคนวิปลาสไปเลยนี่ใช่ไหมครับเป็นคนแบบเสียสติไปเลย แต่ว่ามันเป็นไปได้ไงที่พระนางสามารถกลับมาได้ใช่ไหมทั้งสูญเสีย คนรักใช่ไหมครับสูญเสียลูก แต่กลับมาบ้านก็คุณพ่อคุณแม่ก็เสียชีวิตอีกอะไรอย่างเงี้ยมันดูว่าเรื่องราวของ พระนางเนี่ยมันหนักมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว พระนางสามารถกลับมาได้และที่สำคัญก็คือว่าการกลับมาของนางปตาจาราเนี่ย development พัฒนาตัวเองถึงขั้นที่ว่าเป็นผู้เลิศทาง พระวินัยใช่ไหมครับทางการปฏิบัติแนวทางปฏิบัติ จากข้อมูลที่ผมหามาเขาก็วิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าพระนางเจอเรื่องที่มันแบบ ทุกข์ใจมากๆแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนผ่านเรื่องราว ทุกข์ร้อนที่แบบคนทั่วไปถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะฆ่าตัวตายไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าพระนาง ก็เกือบจะฆ่า ไม่ฆ่าตัวตายแต่ว่าพระนางเสียสติไปเลยใช่ไหมแต่ว่ากลับมาได้เพราะว่า บังเอิญได้เจอพระเจ้าเราอันนี้เรื่องราวในพุทธประวัตินะครับผมจะไม่พูดเยอะเพราะว่า ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะครับเรื่องพระนางปฏาจารา ทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงในมุมพุทธประวัติก็โอเคครับเราทราบกันดีว่า นางปฏาจาราเจอเรื่องราวทุกข์ร้อนในชีวิตมาค่อนข้างหนักใช่ไหมครับแต่ว่า เราไม่ค่อยเอาเรื่องราวของพระนางปฏาจารามาพูดคุยในมิติทาง เชิงวิทยาศาสตร์และสมองในยุคสมัยใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะคุยกันลักษณะที่เราอาจจะทิ้งทฤษฎีเดิมๆอย่างนี้ใช่ไหมผมค่อนข้างกังวลว่า ทุกท่านอาจจะมองว่าวันนี้ผมเชื่อมโยงอะไรที่มันดูเป็นแบบ ลึกลับซับซ้อนฟังดูไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า เจตนาอีกเจตนาหนึ่งที่ยก การเชื่อมโยงลักษณะนี้ก็คือว่าผมพยายามจะ ยืนยันกับยุคสมัยใหม่ว่าแนวทางของพระเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะมันเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ย ใช่ไหมไม่ฟันธงนะครับใช่ไม่ใช่หรือยังไงเพราะว่า เราจะไม่ก้าวล่วงวงการแพทย์เขาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราพูดคุยวิพากษ์ในเชิงการศึกษาเนี่ยเราเอาเรื่องราวของ พุทธประวัติแล้วก็เรื่องราวของ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งในเวลานี้มีทั้งจิตวิทยาแล้วก็ประสาทวิทยาใช่ไหมครับเราเอามาเชื่อมโยงกันได้นะครับไม่ใช่เรื่องผิด เป็นการยืนยันด้วยนะครับว่าความรู้พระเจ้าแม้ผ่านเวลามา เป็น 2,000 กว่าปีใช่ไหม มันก็ยังมีเหตุมีผลนะมัน บางคนฟังเรื่องนางปฏาจารามันจะเป็นไปได้เหรอคนที่แบบ เหมือนจะเป็นคน เสียสติวิปลาสไปแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นคนเหมือนคนบ้าไปแล้วเงี้ย แล้วกลับมาได้อย่างนี้ใช่ไหม กรณีนางปฏาจาราเนี่ยถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์เขาอธิบายว่ามันเป็นสภาวะที่สมองส่วนที่มีชื่อว่าเมดัลลานะครับทำงานหนักจน สมองส่วนนั้นนะมันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ แล้วเผอิญไอ้เจ้าอะมิกดาลาเนี่ยครับมันทำให้สมองส่วนเหตุผลนะครับ prefrontal cortex เนี่ยไม่รู้ผมอ่านถูกไหม ส่วนที่เป็นเหตุผลนะครับมันหยุดทำงานทำให้ เหตุผลที่พระนางวิ่งเปลือยกายแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ถ้าอธิบายในมิติทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็คือว่าอะมิกดาลา มันทำงานหนักจนควบคุมไม่ได้นะครับ เจ้าสมองส่วนอะมิกดาลานี่ว่ากันว่ามันเป็น สมองส่วนที่ควบคุมการทำงาน เวลาที่มันถูก แรงกระทบทางเหตุการณ์รุนแรงที่อย่างกรณีนางปฏาจาราเนี่ยครับมากระทบหนักๆหนักๆเขาว่ากันว่า มันจะเข้ามายึดอำนาจนะครับอำนาจสมอง ที่เราทราบกันดีว่าซีก ที่ขวาเป็นอะไรครับเป็น จินตนาการใช่ไหมซีกซ้ายเป็นเรื่องของตรรกะต่างๆเนี่ย เห็นไหมครับถ้าเราเชื่อมโยงแบบ เอา ความรู้สมัยใหม่มาเชื่อมโยงก็พอมีเหตุมีผลเหมือนกันนะว่าการที่พระนางวิ่งมาเนี่ยมัน โอเคถ้าในทางพุทธเราก็อธิบายลักษณะของทุกข์แล้วครับโอเคมันก็ใช่ แต่ว่าถ้าเรามาเชื่อมโยงให้เข้ากับสมัยใหม่ที่มันเป็นการยืนยันได้ว่าเรื่องราวในพุทธศาสนานี่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบโอเวอร์เกินจริงไปนะอย่างนี้ครับผมว่าเป็นการที่ยกย่อง คำสอนของพุทธเราด้วยนะก็เลย พยายามวันนี้ก็เลยพยายามเชื่อมลักษณะนี้นะครับว่า กรณีแรกนี่ก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นการที่สมองมันทำงานหนักจนรู้สึกว่ามัน อะมิกดาลานี่มันเข้ามายึดอำนาจนะครับสองข้าง เพราะว่าไอ้ตัวอะมิกดาลาเนี่ยว่ากันว่าหน้าที่โดดเด่นที่สุดของมันคือการประมวลผลครับ ความกลัวภัยคุกคาม รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วอะมิกดาลาเนี่ยจะสั่งการทันที เหมือนระบบfight or flight ใช่ไหมจะสู้หรือจะหนีอย่างเงี้ยครับ จริงๆเจ้าระบบนี้มันเป็นระบบที่เราทุกคนมีมาทุกคนนะครับเป็นระบบที่ อธิบายถ้าแบบฟอยก็คือเหมือนอิฐใช่ไหมเป็นสัญชาตญาณที่ เป็นเหตุผลที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตในโลกนี้อยู่รอดคือเป็นระบบที่ทำให้เรา ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิตรอดนะครับโดยไม่สนว่ามันจะด้วยวิธีการแบบไหน มนุษย์ทุกคนเป็นนะครับเวลาที่ โอเคอีโก้มันอ่อนไปอีโก้นี่คือตัว ศีลธรรมที่ทำให้อยู่ปัจจุบันนี้ถ้าอธิบายในจิตวิทยาครับ แต่ว่ากระบวนการลักษณะ สัญชาตญาณมันมีทุกคนนะครับเวลาที่ ถึงวิกฤตการณ์ที่ว่ามันต้องตัดสินว่าจะเอาชีวิตรอดด้วยวิธีการยังไงเนี่ยเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย เวลานั้นมนุษย์ทุกคนหรือสัตว์ทุกตัวมันจะไม่สนหรอกครับว่าเราจะต้อง มันจะออกมาดีไหม <laughs> ผลมันจะออกมาดีไหมแล้วทำแล้วมันจะเป็นยังไงคือเราต้องเอาตัวรอดเนี่ยครับเราต้อง สมมุติว่ากำลังจมอยู่ในน้ำเราต้องพยายามวิ่งใช่ไหมเอ้ยพยายามว่ายน้ำใช่ไหมครับ ไม่รู้แหละว่ายได้แรงแค่ไหนสุดแรงแค่ไหนเราต้องใส่ให้มันถึงฝั่งให้ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นกระบวนการของอะมิกดาลานะครับเป็นส่วนของ การประมวลผลแล้วก็ความกลัวแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการระงับอารมณ์หลายๆอย่างด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมบอกว่ากรณีของนางปตาจารา คือสติหลุดใช่ไหมครับนี่ครับ สไลด์นี้จะพูดถึงเรื่องของ Amygdala Hijack นะครับเป็นข้อมูลที่เอามาเชื่อมโยงกันนะครับว่า ก็ไม่แน่ว่าเวลานั้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระนางปตาจาราเนี่ยมันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ Amygdala Hijack นะครับคือสติหลุด แต่ว่าสติหลุดที่ เอามาเทียบกับยุคปัจจุบันได้ชัดนะไม่ผมย้ำอีกทีนึงนะเราไม่ใช่หมอใช่ไหมแต่ว่าเราเชื่อมโยงได้ใช่ไหม วิทยาการแพทย์อาจจะอธิบายได้ดีกว่าผมแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า ปรากฏการณ์ Amygdala Hijack นี่ผมคิดว่าน่าจะ เกิดขึ้นกับพระนางปตาจาราในเวลานั้นนี่เป็นการเชื่อมโยงนะ คือสมองมันมายึดอำนาจเหมือนที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า เวลาที่มันเกิดสภาวะความเครียดรุนแรงหรือความโกรธรุนแรงอย่างเงี้ยครับมันจะยึดอำนาจ เหตุผลเดียวกับเวลาที่เราโกรธมากๆเราไม่ฟังใครทั้งนั้นใช่ไหมเราไม่มีเหตุผลใครจะพูด อะไรยังไงไม่เอา บางคนถ้าจะฆ่ากันน่าก็ฆ่ากันเลยนี่น่าจะเป็นเหตุผล Amygdala Hijack เหมือนกันผมว่า เวลาที่ ตัว ความกดดันไม่ว่าจะเป็นความโกรธรุนแรงความเศร้าเสียใจรุนแรงมาเนี่ย มันจะเข้ามายึดอำนาจนะครับสมองส่วนนี้จะเข้ามายึดอำนาจผมว่าการอธิบายลักษณะนี้ผมว่ามันเห็นความเชื่อมโยงเห็นไหมครับว่า ตอนที่พระนางปตาจาราเจอความทุกข์มากๆแล้วเหมือนเขาว่ากันว่าแก้ผ้าด้วยใช่ไหมครับ พระนางปตาจาราสติหลุดแล้วก็วิ่งเข้าไปในสำนัก ถ้ามาเทียบปัจจุบันก็น่าจะเป็นสำนักวิปัสสนา เวลานั้นใช่ไหมครับที่มีพระพุทธเจ้าแล้วก็ เหล่าบรรดาสาวกกำลังทำความเพียรด้วยการนั่งสงบอยู่ แล้ววันนั้นพระนางปตาจาราไม่ได้บังเอิญเดินวิ่งไปที่สำนักวิปัสสนาแล้วบังเอิญเข้าไปใน โรงฆ่าสัตว์หรือมหรสพ แต่จริงๆระหว่างทางก็ปรากฏว่าพระนางก็ถูกไล่ใช่ไหมครับ โดนด่าว่าเป็นหญิงบ้าบ้างโดน ก็คาดว่าน่าจะโดนปาด้วยนะครับใช่ไหม ตอนที่พระนางสติหลุดแล้วก็ มีอาการเสื้อผ้าหลุดเป็นคนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหมครับเป็นเหมือนคนแบบวิกลจริตไปแล้วอย่างเงี้ย ก็มีปรากฏว่าท่าน ชาวบ้าน ก็น่าจะขับไล่ด้วยด่าทออะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่า สิ่งที่พระเจ้าทำในเวลานั้นเนี่ย ขออภัยครับ สิ่งที่พระเจ้าทำในเวลานั้นเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่เราจะ เห็นได้ใน พระสูตรใช่ไหมครับว่า ขออภัยครับ พระพุทธเจ้าพยายาม ดึงสติด้วยคำพูดที่เราเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าดูก่อนน้องหญิงใช่ไหมครับดูก่อนน้องหญิง ทำให้ พระนางปฏาจารามีสติกลับมาใช่ไหมครับแล้วก็ อีกการหนึ่งที่ เป็นจุดที่ น่าพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า พระพุทธเจ้าใช้วิธีการเหมือนกับเวลานี้ถ้าเทียบกับศาสตร์ก็น่าจะเป็นศาสตร์ของ เขาเรียกว่าอะไรมนุษย วิทยาหรือเปล่าหรือ การดึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กลับมาครับหมายความว่า ตอนที่นางปฏาจาราวิ่งไปด้วยอาการเปลื้องผ้าใช่ไหมครับเหมือนคนวิกลจริตเนี่ย สิ่งที่พระพุทธเจ้านอกจาก การ กระตุกจิตด้วยการใช้คำพูดว่าดูก่อนน้องหญิงแล้วเนี่ย สิ่งที่พระองค์ทำต่อมาคือว่าการกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพระนางกลับมาก็คือการ ให้ น่าจะเป็นไม่สาวกก็ คนที่อยู่บริเวณนั้นใช่ไหมครับ <coughs> ให้หาเสื้อผ้ามาให้พระนางใส่ก่อน ก็เป็นวิธีการ ถ้าดูในอาการของอะมิดาลาที่ยกมาก็คือ มันจะเข้าไปคุมอำนาจก็ต่อเมื่อมันมีความโกรธจัดๆความเสียใจจัดๆใช่ไหมครับ ก็ไม่แน่ว่าวิธีการ กู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในเบื้องต้นแล้วก็ใช้คำพูดที่แบบ เขาเรียกลด panic ใช่ไหมครับใช้ถ้าทางจิตวิทยาเรียกว่าลด panic หรือให้พระนางกลับมาอยู่กับตัวเอง conscious จึง conscious ไหมไม่แน่ใจแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการให้พระนางกลับมาอยู่สติ ดึงสติ ไม่มากก็น้อยครับกลับมา อยู่กับตัวเองก็ ทำให้พระนางเริ่ม ในพระสูตรเนี่ยอธิบายแบบรวดบัดใช่ไหมครับว่ามันแต่ว่าในถ้าเราพิจารณาแบบตามความเป็นจริงเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้เวลาจะไม่แบบโหดีขึ้นเลยกลับมายิ้มได้แต่ว่าอาจจะอยู่ในอาการที่มันสงบขึ้นกว่า ตอนแรกอย่างนี้แล้วกันนะครับอาจจะไม่แบบหายแบบโอ้โหยิ้มร่าเริงเลยอันนี้อันนั้นอาจจะไม่ใช่นะครับถ้ามองในสภาวะความเป็นจริงเลย อันนี้ครับที่ เป็น กรณีที่ยกมาวันนี้นะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลในช่วงที่ผมยกมาในตอนต้นนี้ก็คือว่าพยายามเชื่อมโยงกับ พุทธประวัติที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ปมปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นจริงๆในเวลานั้นก็ยกเรื่องของพระนางปฏาจารามาใช่ไหมครับว่า นี่นะมันมีแบบนี้เกิดขึ้นนะถ้ามองแบบคนทั่วไปบอกมันจะเป็นไปได้ยังไงคนที่ บ้าไปแล้วแบบเหมือนกับวิกลจริตไปแล้วเนี่ยพระเจ้าจะ ทำด้วยวิธีการนั้นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคัมภีร์เราอาจจะไม่ได้ระบายอธิบายละเอียดว่ามันยังไงแต่ว่าเวลานี้ วิทยาการสมัยใหม่มีการจดบันทึกมีอะไรเนี้ยถ้าเอามาเชื่อมโยงกันก็พอจะเห็นภาพนะครับ ไม่ขอบอกว่ามันเป็นแบบนั้นหรือยังไงแต่ว่าเราพูดกันในลักษณะวิพากษ์วิธี เอาสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้มาคุยกันเพราะว่าเราอยู่ใน University มันคุยได้ไงครับ เพราะฉะนั้น เรื่องราวของพระนางปตาจาราถ้าเราเอามาคุยในแง่ของมิติทาง ที่นอกเหนือจากมิติทางศาสนาแล้วเนี่ย เราเอามาพูดคุยทางแง่วิทยาศาสตร์แล้วหรือทางแง่จิตวิทยาสมัยใหม่แล้วเนี่ย ผมว่ามันเห็นภาพเห็นอะไรบางอย่างที่ อธิบายเรื่องราวได้นะอันนี้ที่ผมยกมานี้ในเบื้องต้นนะครับ